ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรา
มาถึงของ คุณสรันทพร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปผ่าตัดเปลี่ยนจอประสาทตาเพราะอะไรครับ
พบว่าจะไปตัดแว่นนะคะว่าไม่ค่อยเห็นนะคะแล้วตกลงพบว่าพอตัดแว่นเขาบอกว่าตาคุณยังไงก็ไม่รู้มีปัญหาแล้วล่ะให้ไปพบแพทย์เถอะ
คือตอนแรกเนี่ยจะไปตัดแว่นสายตา
ดัดแว่น ว่าตาเราไม่ค่อยเห็น
มองไม่ค่อยเห็นสั้นหรือยาวฮะตอนแรก
จ้ะว่าจะ มันคล้ายๆมีกระจกมา เราก้าวไปถึงมันไม่ถึงอย่างเงี้ยฮะแต่เราถึงแล้ว
ลอยลอย
ลอยๆฮะ
คือเท้าเนี่ยแทนที่จะเหยียบแล้วเรานึกว่าถึงพื้น
จ้ะหมายถึงว่าเราถึงแล้วแต่ว่าเรานึกว่ายังไม่ถึงแล้วเรากระแทกซะหน่อยหนึ่ง
อ๋อเหมือนสายตาเลนส์มันคนละระดับกันอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เออเออ
จนกระแทกบ่อยๆครั้งก็เอ๊ะไม่ค่อยดีแล้วไปพบแพทย์ดีกว่าไปตัดแว่นก่อนแล้วก็แวะพอคนนี้เขาบอกว่าให้ไป
ไปตัดแว่น คนวัดสายตาเขาบอกว่า
คนว่า ไปหาหมอเหอะพบแพทย์เถอะจ้ะแล้วไปพบก็บอกว่ามันมีรูไปแล้วค่ะ
ไปหาจักษุแพทย์ดีกว่า
ตาซ้ายนะมีรูแล้ว
รูคือ
ในจอประสาทนะคะมันโบ
อ๋อฮะสาเหตุคุณหมอบอกไหมครับ
ไม่ทราบไม่บอกนะคะว่าเขาบอกว่าอาจจะใช้สายตามากเกินไป
คุณชลันทพรทำอะไรครับ
ทำมาเยอะค่ะไม่แน่นอน
ไม่อาชีพ
ก็ค้าขายค่ะ
ค้าขาย
นะ
มีพฤติกรรมอะไรที่มันเสี่ยงต่อดวงตาเราไหม
ไม่มีค่ะ
เช่นต้องจ้องแสงแดดใช้เครื่องจักรทำ
ไม่ได้จ้างค่ะ ไม่ได้จ้างอยู่
เป็นช่างออกเหล็กวะฮะ
เปล่า ขายของอยู่ตามห้างอย่างเงี้ยนะคะ
เออก็ขายของก็ปกตินะ
ตามร้านนะฮะ
มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับสายตาไหม
ไม่มีค่ะไม่เคยล้มไม่เคยอะไรด้วยค่ะแต่ว่านอนน้อย
อืม
นอนน้อยคือดูแลแม่ค่ะ แม่เป็นอัมพฤกษ์
พักผ่อนน้อย
เรานอน พักผ่อนน้อยแค่นั้นเอง2 ชั่วโมงต้องตื่นพลิกแม่พลิกแม่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่เป็นข้างเดียว
เป็นข้างเดียวค่ะแต่ข้างนี้ก็เป็นต้อกระจกนิดหน่อย
เอ๊ะ
ต่อไปจะต้องผ่าเหมือนกัน
อันนี้อาจารย์ครับสันนิษฐานว่ามันจะเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ไหมฮะ ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เข้าใจว่า เป็นการเสื่อมของจอภาพอะฮะจอประสาทตาเนี่ยนะคะเพราะว่าอันนี้มันเกิดการเสื่อมได้
อืม
ซึ่งเสื่อมเนี่ยอาจจะเสื่อมตามอายุก็ได้หรือเสื่อมเนื่องจากได้รับแสงแดดมากเกินไปได้รับควันบุหรี่เยอะเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีปัจจัยหลายอย่าง
อืม แต่ไม่มีข้อเสี่ยงอย่างที่อาจารย์บอกมีไหมฮะ
ไม่มีค่ะไม่ค่อยได้
ไม่มีด้วยนะ
หาบุหรี่เลยก็ไม่ได้ใกล้ชิดอะไรพวกนี้
เออแปลกดีเหมือนกันนะฮะอ่ะว่าเป็นความเสื่อมแล้วกัน
ฮะ
นะอาจจะเกิดจากสาเหตุเพราะเวลามันเสื่อมเนี่ยเราก็ไม่รู้เสร็จแล้วคุณหมอแนะนำให้ทำอะไรฮะ
เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนจอประสาทน่ะคือต้องตัดใหม่เลยเปลี่ยนเหมือนเอาหนังไปแปะไว้อะค่ะ
เปลี่ยนจอประสาทตาจอประสาทตา
จ้าเปลี่ยน จอประสาทตาค่ะ
อ่าฮะ เออผมก็อธิบายภาพไม่ชัดเจนด้วยจอมันเหมือนกับจอหนังไหมฮะอาจารย์
คือมันเป็นที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกเรตินา
อ๋อตัวรับภาพ
นะคะ เป็นจอรับภาพ
อืม
ซึ่งจอรับภาพอันนี้มันจะเหมือนลอยๆอยู่บนที่เขาเรียกวุ้นน้ำตา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็คือว่า สาเหตุของการเสื่อมเนี่ยหรือว่าถ้ามีปัจจัยอะไรเข้าไปเนี่ยเขาพบว่ามันจะมีเส้นเลือดเนี่ยงอกขึ้นมาโดยเฉพาะตรงกลาง ของจอประสาทตาที่เขาเรียกแมคูล่านะคะ
จอ อืม
ตรงนั้นอ่ะมันมักจะเสื่อมง่าย
อื
แล้วก็
ม
มันจะมีเส้นเลือดเนี่ยงอกออกมาเพราะฉะนั้นทำให้เรามองภาพเนี่ยเราจะ เห็นภาพตรงกลางเนี่ยเลือนลาง มันจะไม่ชัดหรือบางคนอาจจะเห็นเป็นจุดดำไปเลยคือไม่เห็นอะไรเลย
เหมือนพระอาทิตย์ทรงกลดอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
คือบางรายก็อาจจะเห็นภาพเช่นถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหลายๆอันอย่างเงี้ยนะคะเขาจะมองเห็นรอบๆแต่ว่าตรงกลางนี่มันจะบิดเบี้ยว
อ่า อืมอืมอืม
แบบนี้นะคะ ทีนี้ ที่บอกว่าเปลี่ยนจอประสาทตาเนี่ย ในความเป็นจริงมันเปลี่ยนไม่ได้
อืม
จอประสาทตาเรามีอันเดียว
ครับ
แต่เข้าใจว่าหมอเขาใช้คำพูดเพื่อให้ฟังง่าย
อืมอืม
แต่จริงๆเวลาผ่าตัดเข้าไปเนี่ยเขาผ่าตัดเข้าไปเพื่อที่จะไป เอาเส้นเลือดตรงที่งอกออกมานั่นน่ะตัดอันนั้นน่ะออกไป หรือเขาอาจจะรักษาโดยการใช้แสงเลเซอร์ไปทำลายไอ้พยาธิสภาพอันนั้นไปปรับพยาธิสภาพอันนั้นให้ดี
อืม แล้วจะกลับมาเหมือนเดิมไหม
หรือบางทีค่ะแล้วก็มันจะต้องเปิดตาเข้าไปนะฮะ
อืม
แล้วก็เย็บปิดแต่บางรายอาจจะไอ้ตัวเรติน่าเนี่ยมันอาจจะลอยออกมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะ ใช้แสงเลเซอร์เนี่ยยิงเพื่อให้มันเข้าดันติดเข้าไป
กลับเข้าไป
ค่ะอยู่กับที่เหมือนเดิม
อ๋อ
จากกรณีนี้ก็ไม่เห็นเลยเหมือนกันฮะมันเหมือนเรามองพระอาทิตย์ตรงกลางๆจะไม่มี
นั่น
จะมีแสง
อ๋อมีแค่แสงรอบๆตรงกลางจะโบไปเลยดำไปเลยถูกไหมฮะ
รอบๆเฉยๆค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็
โอ้ แล้วยังไงฮะหมอบอกว่าจะต้องผ่าตัด
<laughs> ต้องผ่าตัดค่ะก็ครึ่งปีที่แล้วแล้วค่ะ
แล้ว ครึ่งปีที่แล้ว
ค่ะพบมาครึ่งปีที่แล้วเอง
แล้วทำยังไงฮะทำไมอ่ะผ่าตัดก็คือก็ทั่วไป
แล้ว ก็ผ่า ก็ผ่าค่ะผ่าแล้ว
ก็ไม่น่าจะมาเจอกับบิมได้
อ๋อพอดีคุณแอนอัญชลีนะคะเขา
ครับ
แนะนำอยู่พอดีน้องชายเป็นลินสีดวง ก็เลย
อืม
เอาไปให้น้องชายทานก่อน
ให้น้องชายทานฤาษีดวง
น้องชาย ว่าน้องชายเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เลยคิดว่าน้ำมังคุดเนี่ย เคยเมื่อเด็กๆอ่ะเป็นแผลแล้วแม่เขาเอามาทาให้อ่ะ
อ๋อ
เป็นยาเปลือกอ่ะ
แสดงว่าเป็นเด็กกรุงเทพ
เด็กต่างจังหวัด <laughs> แล้วตกลงมันหายเราก็เลยแน่ใจฮะว่ามันน่าจะเป็นแก้อักเสบได้เราไปทานยาแก้อักเสบมากๆเดี๋ยวมันจะปวดท้องเมื่อก่อนเคยเป็นโรคกระเพาะเหมือนกันฮะก็เลยทานตัวนี้ทานน้ำเอา
อืมอืมอืม คือสันนิษฐานจากการที่น้องชายเนี่ย ทานน้ำมังคุด
แล้วดีขึ้นเหมือนว่าแผลมัน
แล้ว อาการริดสีดวงดีขึ้น
แห้งอะไรอย่างนี้ฮะ
คุณสรันทพรก็เลยคิดว่าถ้าตัวเองเนี่ยเกี่ยวกับตา
ฮะ
ก็น่าจะช่วยได้
จะหลังจากผ่าตัดแล้วก็เลยถึงทาน
อ๋อคือหลังจากที่ไปหาหมอแล
จ้าห้ลังจากผ่าตัด็แล้ว
ว ก มาทาน
จ้ะเมื่อเดือนธันวานี่เองค่ะ
ทานเพื่ออะไรฮะ
ทานคิดว่ามันแก้อักเสบได้มันจะได้ติด แผลที่มันผ่าแล้วเราจะได้ติดเนี่ย
แสดงว่าหลังจากผ่าแล้วยังไม่ได้ทานเลย
ตอนผ่าถึงได้ทานตอนก่อนนั้นก็ให้น้องทาน
ไม่หมายถึงว่าพอผ่าเสร็จแล้วเนี่ยทานเลย
เลยทานเลย
เพราะความเข้าใจว่าอ๋อเพราะความเข้าใจว่าจะช่วยทำให้แผลติดเร็วขึ้น
สั่งไว้รอเลยสั่งไว้รอเลย แผลติดเร็วแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแก้อักเสบเราเคยอ่านในใบปลิวแล้วอะไรอ่ะแก้อักเสบได้2
เออ
เท่า 3 เท่าตัวอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ผมถามก่อนคุณหมอแนะนำไหมว่าหลังผ่าแล้วมันจะมีอาการอะไรยังไงใช้เวลาพักฟื้นนานแค่ไหน
ให้นอนฟั่ม1 เดือนค่ะนอนฟั่มเฉยๆ1 เดือนไม่ลุกไปไหนเลยนอกจากทานข้าวกับเข้าห้องน้ำ คุณก็ต้อง
เฮ้ย
ให้ค้างไว้อย่างนี้นะคะ
เออเออ
ถ้าเกิดว่าแผลเย็บแล้วมันไม่ติด1 เข็มคุณก็ไม่สามารถมองเห็นแล้วคุณก็หมดเลย หมอบอกหมดเลย เราก็ใจไม่ดี
อ๋อคุณหมอบอกว่าถ้าหลังผ่าตัดไอจอประสาทตาที่ว่าที่คุณหมออธิบายนะฮะต้องนอนคว่ำอย่างเดียว1 เดือน
จ้ะ
ลุกขึ้นมาทาน
ข้าวได้
ข้าวได้อย่างเดียว
ห้องน้ำได้
ทำงานไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
แล้วคางต้อง
ต้องให้ติด คือฟั่มไว้อะค่ะฟั่มไว้เขาจะมีแก๊สนะฮะใส่ไว้ในนี้ดำๆมี
มีอะไรครอบปิดเอาไว้
แก๊ สหรืออะไรฮะหมอทราบว่าดำๆฮะต้องอย่างเงี้ย
คืออันนี้เป็นลักษณะที่หลังผ่าตัดเนี่ยนะคะอย่างที่บอกเอาไว้ว่าเรติน่าเนี่ยมันมีวุ้นอยู่ข้างหลังมันลอยๆอยู่เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่เข้าที่ใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับครับ
การที่เขาให้นอนคว่ำลงไปก้มคอลงไปอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เขาก็จะใส่อะไรที่เขาเรียกแคทอะไรสักอย่างเนี่ยเข้าไปเนี่ยอันเนี้ยมันจะดันให้เรติน่ากลับเข้าที่
อืม โอ้โหแต่มนุษย์เราก้มหน้าอย่างเดียวเกือบเดือนนึง
เดือนหนึ่งค่ะนอนฟั่มอย่างเดียวหาช่องไว้ให้หายใจหน่อยเดียวแค่นี้
โอ้หลังจากนั้นต้องไปผ่าตัดจมูกใหม่ฮะ
<laughs> มันมีช่อง
เออ อ๋ออันนี้ทรมานอย่างหนึ่งละ
นอนโอ้โหทรมานมากๆเลย
แล้วความกลัวก็คือว่าถ้าแผลไม่ติด
สวดมนต์แล้วเท่าไหร่เยอะแยะ ไม่หายก็เสร็จเลยเราไม่เห็นแน่แล้ว
จบการ บอดเลย
บอดเลยใจเสีย
คือตอนนั้นหมอบอกเลยว่าถ้าเข็มไอ้ที่เย็บไปเนี่ยที่ทำไปเนี่ยถ้าไม่ดีขึ้น
ไม่เข็มเดียว
คือโบเลย
ไม่เห็นละ
อุ้ย50-50เลยนะ
จิตก็ไม่ดีแล้วค่ะช่วงนั้นใจไม่ดีละว่าเราคงจะไม่เห็นซะแล้วละอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพอผ่าเสร็จออกมาปั๊บกินเลย
กินเลยค่ะ
กินอะไรฮะ
กินน้ำนะคะกินบิม100 ใช่ไหมคะน้ำอย่างเดียวค่ะเชื่อตอนแรกเชื่อในน้
เอาน้ำก่อนเลย ดื่มยังไงฮะวันละ
ำวันละครึ่งถุงเช้าเช้าครึ่งเย็นครึ่ง
อ๋อเช้าครึ่งซอง
จ้ะ คือ
ก่อน
ตอนแรกเอาไปแค่6 ถุงเนี่ยแต่ทานให้ได้7
อืม
วันหารหน่อยหนึ่ง
อ๋อเฉลี่ย 6 ถุง7วันนะอ่า
เฉลี่ยใกล้ๆแต่วันแรกวันแรกอย่างหลังเช้าครึ่งเย็นครึ่งใช่ไหม
อืม อืม
วันหลังๆหารให้มันได้7 วัน
อ่าไม่เป็นไรฮะเรื่องการจัดการอาจารย์พิเชษไม่ว่านะฮะ
ไปคิดว่าระบบขับถ่ายได้ไงฮะมันจะได้หารแล้วก็ทานแค่นั้นก่อนแล้วพอดีไปพบหมอก็นัดอีก มันได้9 วันเองอะฮะจากวันที่24ถึงวันที่3หมอนัดให้ไปพบอีกนะฮะว่าไปด
อืมู
มันดีเลยค่ะไม่แดงไม่อะไรแล้ว หยุดเลยเหมือนกัน
หยุดเลยนี่หมายถึงอะไรฮะ
หยุดเลยนะบีไม่ทันละ
อ่ะ
หายแล้วอ่ะ
นี่กี่เดือนกี่วันนะฮะ
7 วัน
7วัน
ทาน7 วันแต่9 วันไปหาไปพบแพทย์ไงฮะ
ไม่แต่ทานไป7วันแล้ววันที่9
วันที่9 ตอนเช้าไปพบแพทย์ละเท่ากับเว้นวันหนึ่ง
ไปหาหมอแต่ขณะที่หมอ บอกว่าต้องนอนอย่างน้อย1 เดือน
จ้ะ
แต่ 7วันของคุณเนี่ย9วันของคุณเนี่ยไปหาหมอหมอบอก
แต่ บอกติดดีแล้ว
โอเคละ
ดีเลยโอเคเลย
ไม่บอด
หาไม่บอดแล้วแผลนี่สนิท แผลที่เย็บมันแผลเหมือนแห้งเลยอย่างเงี้ยแต่ซึ่งคนอื่นไปข้างหน้าเรา2
อืม
คนเนี่ยในเคสวันเดียวกันผ่าตัดวันเดียวกัน
อืมอืมแบบเดียวกัน
หากแอบดูกันเอาเปิดมาดูหน่อยสิแดงเละอยู่เลยอ่ะ คนอื่นน่ะแดง <laughs> ยังแดงทุกเส้นเลือดเลยอ่ะแต่ของ
อ๋อคือเวลาผ่าตัดเขาเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับไอ้ผิวหนังรอบดวงตาถูกไหมฮะ
ชา มันแดงแล้วก็แดงบวม ในตาขาวๆนี่ก็จะแดงจ้ะเปลือกนี่ก็จะเขียวๆแต่ในตานี่มันจะแดงนะเส้นตาเลือดเล่นฝอยอ่ะ
เหมือนโดนต่อยใช่ไหม เพราะตอนเขาผ่าเนี่ยเขาต้องควักออกมานะ
ไม่
พูดเล่นนะพูดเล่นนะผมก็ไม่ใช่หมอไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่เลยค่ะคือ
เออเพราะอะไรครับอาจารย์พิเชษครับ
ครับก็ช่วยต้านการอักเสบก็แค่นั้นนะครับ
อืม
ถ้าใครนั่งฟังผมบรรยายตั้งแต่ต้นตอนที่ผมแสดงกราฟของคนที่กินน้ำมังคุดวันละ1ซองเป็นเวลา15วัน
ครับ
เราจะเห็นการเพิ่มขึ้นของ T regulator จำได้ไหมครับไอ้ที่เรียกว่า T-reg เนี่ย
อืม
ที่มันจะเป็นตัวควบคุมไม่ให้มีการเพิ่มขึ้นมากเกินไปของ
อืม
TH1 TH2 หรือ TH17
ครับ
ซึ่งถ้าหากมันเพิ่มขึ้นไปปุ๊บมาการเกิดอาการภูมิแพ้อาการแพ้ภูมิตัวเองได้
อืม
อาการอักเสบก็คือการแพ้ภูมิตัวเองอย่างหนึ่ง
อืมอืม
เมื่อมันมีการเพิ่มขึ้นของ T-reg มันก็ควบคุมไม่ให้มีอาการอักเสบนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งที่ ช่วยก็คือประสิทธิภาพของน้ำมังคุดในการสร้าง T regulator นะครับแล้วก็ทำให้อาการอักเสบนั้นหายไปอย่างรวดเร็ว จริงๆประสิทธิภาพของน้ำมังคุดที่ทำให้ร่างกายต่อต้านการอักเสบได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันนอกจากว่าผ่านระบบภูมิต้านทานคือเม็ดเลือดขาวแล้วในน้ำมังคุดเองมันก็มีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า GM1 นะฮะ
อืม
GM1 ซึ่งประสิทธิภาพในการลดอาการอักเสบเนี่ยมันสูงมาก
ครับ
อย่างที่อ่าน ในโบรชัวร์นะครับเป็น
สอง
อืม
3 เท่าของแอสไพริน
เท่าสามเท่า ใช่
ซึ่ง
อืม
ค่ะ
จริงๆคนที่ทดสอบตรงนั้นนะฮะก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคือคนคนนี้นะฮะ
<laughs> ส่งต่อ
ไม่ GM1
ค่ะ
ต้านการอักเสบ
ค่ะก็เข้าใจว่า นอกจากทานน้ำมังคุดแล้วหมอให้ยาอย่างอื่นหรือเปล่า
ไม่ค่ะมียาหยอด2 ตัว
ค่ะคือยาหยอดนะมันจะมี
แค่นั้นนะคะ
ยาต้านการอักเสบด้วยนะแล้วก็มียาฆ่าเชื้อด้วย
อืม อืม
ป้องกันการติดเชื้อมันก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพราะ GM1 ก็มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ
อืม
นะ
แต่ได้ประสิทธิภาพมากกว่าเพราะเมื่อเทียบกับผู้ป่วยอีกสองท่านถูกไหมฮะ ที่ไปหาพร้อมๆกัน
ใช่ค่ะคนอื่นยังตาแดงมากๆเลยค่ะในเส้นตาแดงอ่ะ
อืม
ผมอยากจะขอถือโอกาสนี้พูดให้ชัดว่า
ครับ
ถ้าสื่อออกไปแล้วอย่าให้เข้าใจว่าน้ำมังคุดของเราช่วยแก้ไขอาการไอจอประสาทตาเสื่อม
ไม่เกี่ยว
นะฮะไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวกันเลย
นะฮะของเราแค่แก้ไขอาการอักเสบ
อืม
หรือช่วยให้อาการอักเสบมันหายเร็วขึ้นแค่นั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครจอตาเสื่อมแล้วมากินน้ำมังคุด
ไม่ช่วย
ไม่ช่วย ไม่มีข้อมูลใดๆที่บอกว่าช่วยนะครับโปรดไปหาผู้เชี่ยวชาญเนาะโอเคครับ
ครับ นะฮะการแพทย์ก็ต้องยังให้ต้องการแพทย์ บางสาขาในการรักษาทุกวันนี้ปกติ
ค่ะก็ปกติแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีข้างนี้ค่ะ
อีกข้างหนึ่ง
อันนี้กระจกต้อกระจกก็เลยแต่ไม่กลัวแล้วล่ะฮะ
ไม่กลัวละ
ไม่กลัวละ
เอาละ
สู้ละ
ได้ของดีไปละนะฮะทุกวันนี้ยังทานอยู่ไหมฮะ
ก็ทานสีเขียวนะคะ
ก็มาทานเป็นแคปซูล
เม็ด อะไรนะคะ
กาซิเนีย
กาซิเนีย
นั่นแหละฮะอาจารย์ผมถามนิดนึงเป็นข้อมูลความรู้ประเภทแคปซูลกับน้ำที่อย่างของคุณสรันทพรทานเนี่ย ถ้าทาน ของคุณสรันทพรทานครึ่งซอง ถ้าแคปซูลต้องทานยังไงให้ได้ประสิทธิภาพเท่ากันไหมฮะ มีสูตรนี้ไหมฮะ
ไม่มีนะฮะก็ประมาณน้ำก่อนนะกินควบร่วมด้วยช่วยกันได้
คือน้ำก็น้ำ ควบกันได้
ยิ่งเร็วใหญ่
อ๋อแต่จะอย่างหนึ่งอย่างใด
ยิ่งเร็วใหญ่แต่ถ้า แล้วแต่อาการฮะ
อืมอืมอืม
แล้วแต่อาการ อย่างกรณีอย่างนี้ก็คืออักเสบเท่านั้นนะ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นวิธีง่ายที่สุดก็คือไปเพิ่ม T regulator และปลอดภัยที่สุดด้วยอย่างกรณีกับตาเนี่ยนะครับ
อืม ซึ่งก็เป็นน้ำ ครับ
มันปลอดภัยที่สุดคือใช้น้ำ
ประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์กับน้ำกับแคปซูล ต่างกันไหมฮะ
แล้วแต่อาการครับอย่างกรณีอย่างเนี้ยเราต้องการแค่ต้านการอักเสบใช่ไหมครับผมก็คิดว่าแค่น้ำก็น่าจะพอ
อืม ครับ อ่า
นะน้ำก็น่าจะพอ
อ่ะก็ได้ความรู้กันไปครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ